ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 2 พฤษภาคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ก็ เป็นแนวทางหลักสิบ ใต้ แบ่งปัน2 3 4 5 0 2 3 4 5 0แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา2 3 4 5 0ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม Kaykyaw วิ่ง110หน่วยนะวิ่ง110หน่วย แบบ3ตัวแบบ3ตัว5 6 9แบ่งปัน5 6 9นะแบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา อดีตก็สรุป แล้วผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 9นะ5 6 9แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน5 6 9 ผ่าน9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 9ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Pple นะ แบ่งปันดับหน่วยบนแบ่งปันดับหน่วยบน แบ่งปันดับ6แบ่งปันดับ6นะดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียวนะ ดับหน่วยบนนะดับหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10บนแบบ8ตัว10บนแบบ8ตัวนะ ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม1 3 4 5 6 7 8 9 1 3 4 5 6 7 8 9ครับนะ แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ครบ2ตัว3ตัวบน ก็ใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทางใหม่นะ6780และก็9145 6780และก็9145แบ่งปัน2สูตรจับคู่เอาเองนะท่านผู้ชมจับคู่เอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้ครับดั่งเม็กไซ เบ่งปันในทันดับ10หน่วยนะดับ10หน่วย ก็ แบ่งปันดับหลัก10 1ดับหลัก10 2และก็ดับหลักหน่วย0ดับ10หน่วย1นะ ดับ1ดับ2ดับ0ดับ1แนวทางดับ10หน่วยนะ สรุปแล้วดับชน1ก็เหลือ201 201ต่อไปครับผมใบนี้10บนสายแข็ง10บนสายแข็ง แบ่งปัน013724 013724แบ่งปัน6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เด่นบนคู่โต๊ดกัปตันนะท่านกัปตัน2สูตรวิ่ง110หน่วย 2สูตรวิ่ง110หน่วย สุดที่1 2 7สุดที่2 8 1นะอดีตที่แล้วชน7เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับไม่ชนนะ8 1จับคู่28 21 78 71 28 21 78 71นะ แบ่งปัน4คู่ แบ่งปัน4คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับชุด3ตัวบน6 2 6 1 2 6 4 2 6 7 2 4 7 6 1 6 4 6 7 4 7ชุด3ตัวและก็2ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เนื้อทันดับหน่วยล่าง แบ่งปันดับ3ดับ3ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียวนะ Pple ดับหน่วยล่างนะดับ3ต่อไปครับผมใบนี้8492วินนะจับคู่84 89 82 49 42 92แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ Pple แนวทางดับเต็มรวม10หน่วยล่างดับเต็ม5ดับเต็ม5ดับเต็มเดียวเต็ม5ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วย วิ่ง0กับ8วิ่ง0กับ8 0 9 0 7 0 2 0 5 8 9 8 0 8 1 8 2ชุดเดียว8 0 1 8 0 1นะ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางจับคู่ล่างเส้นหมี่ หลัก10 1 3 4หลักหน่วย6 7 8 9เด่น4จับคู่4 6 4 7 4 8 4 9 4 0นะ ก็เน้น48แล้วก็49เน้น48แล้วก็49ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางชนหน่วยล่าง ชนหน่วยล่าง และก็ชนหน่วยบนท่านผู้ชม ก็แบ่งปันชน หน่วยล่าง6 8 9 0 3 6 8 9 0 3ส่วนหน่วยบนส่วนหน่วยบนชนที่3 5 6 7 9 3 5 6 7 9นะรัชนุชเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้โคนชายแดนแบ่งปัน10ล่างชน3สูตรชน0จับคู่06 07 05 01นะโคนชายแดนเนาะ โคนชายแดน ท่านผู้ชมก็คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม